สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะ ท่านที่ยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซครับ ต้นนี้โมกหนูลา นะ FC ผมทำไปด้วยคุยไปด้วยนะฮะ FC ถามมา ทำไมต้องเป็นโมกหนูลา โมกหนูลานั้นชื่อหนูคือใบเล็กนะครับ ข้อดีของโมกหนูลา นะสร้างก็คือลักษณะใบจะเล็กข้อตาคู่ ข้อถี่ นะครับ แล้วก็ใบเล็ก ลักษณะผิวออกขาวนวลสวยนะครับ จึงมีผู้นิยมนำมาสร้างบอนไซและก็สามารถที่จะจัดรากได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมขอตัดนี่ตรงนี้มันบัง อย่างเงี้ยรากสวยนะครับ รากก็จะสวย รากรอบจัดแบบรากรอบจ๋าเนี่ย พอมันโตขึ้นถ้าเราปล่อยไม่ค่อยได้จัดมันก็จะเป็นธรรมชาติเองไม่ต้องห่วง เพราะบางท่านบอกว่าไม่ชอบเลยนะฮะผืนธรรมชาตินะครับ ก็เราสามารถเลียนแบบได้ครับ นะเลขอย่างหนึ่งนะข้อดีที่ผมลองสร้างมาก็คือ โมก หนูลานั้นน่ะ มันแก้ไขได้ สมมุติว่ามันทิ้งกิ่งเนี่ยเราก็เริ่มใหม่อย่างเงี้ย ทิ้งกิ่งเมนด้วยนะครับ อันนี้เป็นกิ่งซับหลังนะฮะผมมันโตมากเลย นะครับ อย่างเงี้ยผมก็ต้องตัดท่านต้องคอยตัดนะครับผมที่ผมไม่ตัดผมจะมารีวิว ผมก็เลยปล่อยไว้ผลปรากฏว่าไม่ดีครับฮะถ้า ลักษณะของการสร้างโมกหนูลา ถ้ากิ่งนี้โตมันจะเป็นกิ่งคู่ใช่ไหมตัดแล้วมันเป็นตาคู่ ถ้ากิ่งนี้โตนะ กิ่งนี้จะไม่โตนะ เพราะนั้นพอมันได้โตสักนิดหนึ่งท่านต้องตัดนะเพื่อให้กิ่งเล็กนี้โต นะอันนี้ไม่ได้แดด ทิ้งกิ่งเลย ก็รอให้แตกใหม่ นะ แตกได้อยู่ แต่ถ้าเขารัก นะรักแตกนี่ โตดีจังเลยนี่อย่างเงี้ยเนี่ย โตดีมากเลย อันนี้แอบนะฮะนี่ ตัดทิ้งหมดเลย โหนี่เลย หน้าไม้ทางนี้นะครับ หน้าไม้ทางนี้อ่ะดู หน้าไม้ทางนี้ก็จะเป็น กิ่งหลังนะครับ ครับหลังหน้าผลปรากฏว่าทิ้งแล้วครับ พอทิ้งก็คงจะใช้กิ่งนี้นะ หลังหน้านี้ปลายครับสำรองไว้อยู่ กิ่งสองขึ้นซับหน้าก็คือใช้ตัวนี้ แล้วก็เมนมาซับหลัง แล้วก็ เมนปลายพอนะและข้อดีอีกอย่างหนึ่งฮะพอเรา เก็บอย่างเงี้ยมันบวมใช่ไหม เดี๋ยวแผลก็ปิดครับเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวทายาหน่อยนะผมไม่ได้ทำ3 เดือนแล้วครับต้นนี้นะเอาขึ้นมาก็ไม่ได้ทำเลยโอ้โห เห็นแล้วสลดเลยครับ นะครับสลดเลยครับ อันนี้ก็ทิ้งไปเลย นะต้องเริ่มใหม่นะครับ เริ่มใหม่ครับ แต่ไม่ยากครับโมกหนูลาพอแก้ไขได้ แต่ถ้าจะให้ดีอย่าให้ได้แก้ไข นะท่านก็สร้างไปเลย กิ่งนี้ตัดได้แล้ว ไม่เอาไว้นะครับ กิ่งนี้เอาไว้นิดนึงรอขนาด ก็เป็นซับหน้าขึ้นในภายหลังก็แก้ อันนี้เป็นเมนปลายก็ประมาณนี้ครับ ก็ ให้ FC ทุกท่านสร้างงานไปด้วยกันนะ ผมก็สรุปให้ฟังแล้วโมกหนูลาเป็นไม้ที่สร้างแล้วสวยนะครับ อย่างที่บอกไปในเบื้องต้นนะ รากสวยโคนผายปลายเรียวกิ่งเหนียวใบเล็กนะครับ ขอบคุณครับ